สวัสดีครับวันนี้นะฮะมาอยู่กับโมดเบสคากันอีกแล้วนะฮะยินดีต้อนรับกันอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้มดหยิบรถมานำเสนอนะครับเป็นเจ้าตัว ที อาร์ ดี นะฮะเป็นอ่าตัว Toyota New Fortuner นะฮะสเปค ที อาร์ ดี Sportivo นะฮะปี สองพันสิบเก้า ครับผมคันนี้นะฮะบอกได้เลยว่าคันนี้นะฮะรถสวยสภาพนางฟ้าพร้อมส่งมอบนะฮะมาพร้อมกับเป็นตัวสีขาวมุกนะครับแล้วก็จะเป็นตัวหลังคา Black Top นะฮะไมล์นะฮะเลขไมล์ขับใช้งานไปเพียงหลักหมื่นเท่านั้นนะฮะย้ำว่าเพียงหลักหมื่นเท่านั้นนะฮะคันนี้ขับใช้งานไป ห้าหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะสำหรับรถปี สองพันสิบเก้า นะฮะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นใดเดี๋ยวพาไปชมรอบคันนะฮะอ่ะจะประมาณนี้เลยนะครับผม ครับผมคนไหนที่ท่านใดลูกค้าท่านใดที่สนใจหรือหรือกำลังมองหาอยู่นะฮะทักมานัดมามาดูนัดมามาจองรถกับโมดเบสคาร์มาโดยตรงได้เลยนะสำหรับเจ้าตัว Fortuner ที อาร์ ดี คันนี้นะครับผมปี สองพันสิบเก้า นะครับ อ่านี่นะฮะสภาพนะฮะรอบคันนะฮะใหม่ๆกิ๊กๆแบบนี้เลยนะครับผม คันนี้นะฮะท่านใดที่สนใจนะฮะราคาจะเปิดมาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะย้ำว่า หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะสำหรับรถหลังคา Black Top สี two-tone แบบนี้นะฮะเป็นตัวท็อปที่สุดของรุ่นเลยนะฮะเป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดแปด สี่ ดับเบิลยู ดี โฟร์ Drive นั่นเองนะดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังนะครับผมแล้วก็เป็นตัวชุดแต่ง ที อาร์ ดี พิเศษออกจากทางศูนย์ทางโรงงานนะฮะดิสเบรกสี่ล้อนะครับแล้วก็ล้อแม็กอลลอยขอบ ยี่สิบ ที อาร์ ดี ออกศูนย์นะครับตัวนี้นะฮะแล้วก็จะเป็นตัวโช้คนะของ ที อาร์ ตัว D ตัว ที อาร์ ดี โดยเฉพาะเลยนะครับผม แล้วก็ระบบ Smart Keyless นะประตูที่ที่จะปิดเปิดโครเมียมนะฮะทั้งหมดสี่บานเลยนะฮะระบบ Smart Keyless นะครับผมมีทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารเลยนะฮะตัวนี้นะฮะอ่ะกระจกนะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกับเป็นตัวไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้นะฮะกระจกเป็นสีดำนะเสียงห้องเครื่องก็ฟิตๆเงียบๆแบบนี้เลยนะฮะเป็นตัวเชื้อเพลิงดีเซลนะครับผม ซี ซี อยู่ที่ สองพันแปดร้อย ซี ซี สี่สูบนะคันนี้นะฮะ นี่นะครับมดกล้าเปิดให้ดูห้องเครื่องนะฮะตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตัวก้านวัดน้ำมันเครื่องมดกล้าดึงขึ้นมาให้ดูแบบนี้เลยนะครับผมคันนี้นะฮะบอกได้เลยว่ารถสวยจริงๆนะฮะคานหน้านะฮะคานหน้าเดิมหมดเลยนะฮะไม่มีรอยแกะรอยขันนะฮะตัวแก้มนะฮะตัวฝากระโปรงนะฮะตัวนี้นะฮะ อ่าน็อตนะฮะยังอยู่จุดเดิมนะครับไม่มีรอยประแจไม่มีรอยขันใดทั้งสิ้นสีเดิมเดียวกับตัวรถครับแผ่นเพจติดอยู่ครบครับผมตัวมอกนะฮะแล้วก็สำหรับสติกเกอร์ด้านฝากระโปรงเนี่ยก็ยังติดอยู่ที่เดิมนะครับผมเป็นตัวสติกเกอร์ติดออกมาจากทางศูนย์ทางโรงงานไม่มีรอยแกะรอยชำรุดใดทั้งสิ้นนะครับผมตัวนี้นะฮะตัวไฟหน้าคันนี้นะฮะก็จะเป็นตัวไฟหน้าแบบโคมโปรเจคเตอร์นะฮะมาพร้อมกับเป็นตัว แอล อี ดี Daytime Running Light นะฮะมาพร้อมกับเป็นตัวระบบตัดแสง High Beam กันให้ด้วยนะฮะ ตัวกระจังหน้าโครเมียมนะฮะแล้วก็ตรงกลางจะเป็นตัวสลักโลโก้โตโยต้าแบบนี้เลยนะฮะด้านล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ออกศูนย์ออกโรงงานเลยนะฮะอ่ะจะประมาณนี้เลยนะฮะแล้วก็ตัวกันชนหน้าด้านล่างจะเป็นตัวกันชนหน้า ที อาร์ ดี แบบนี้นะครับผม นี่นะสำหรับเรื่องตัวยางตัวแม็กนะฮะดอกแน่นๆพร้อมใช้งานเลยนะฮะตัดคิ้วตัดมาพร้อมกับเป็นตัวคิ้วโครเมียมนะฮะคิ้วตัวคิ้วไฟเบอร์แบบนี้นะครับผมขออภัยครับเป็นตัวคิ้วไฟเบอร์สีดำแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็มีบันไดข้างนะฮะกันศาสตร์สี่บานนะฮะติดออกมาจากทางศูนย์เลยนะครับผม สภาพตัวรถคันนี้นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะฮะสวยจริงๆนะแล้วก็เทียบเท่านะฮะเทียบเท่าสภาพป้ายแดงกันได้เลยนะฮะเบาะทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารก็จะเป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้าหกทิศทางหกระดับนะฮะ นี่สังเกตได้เลยนะไม่มีรอยยับรอยช้ำนะฮะตัวนี้บอกได้เลยว่ารถเพิ่งเข้ามา หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้นนะฮะรถเพิ่งเข้ามาจริงๆนะฮะที่ท่านได้เห็นได้รับดูรับชมนะฮะเป็นสภาพตามเดิมตามจริงหน้างาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะตัวนี้ยังไม่ได้สปายังไม่ได้เก็บยังไม่ได้ชงรถเลยนะฮะตัวหัวน็อตนะฮะตัวนี้นะฮะทั้งประตูทั้งสี่บานเลยนะฮะเป็นหัวน็อตเดิมนะฮะไม่มีรอยแกะรอยขันนะครับแล้วก็ตัวริมนะฮะตรงอ่าสันขอบประตูตัวนี้นะฮะจะมีตัวโครเมียมแบบนี้มาให้แล้วก็สลักโลโก้คำว่า ที อาร์ ดี สีแดงนะฮะตัวซีลพลาสติกสีฟ้าตัวนี้นะครับผมเนี่ยนะฮะยังไม่ได้แกะเลยนะครับผมตัวนี้นะฮะยังอยู่ที่เดิมนะครับ จะประมาณนี้เลยนะฮะภายในห้องโดยสารจะคุมโทนสีดำตัดสีแดงตามสไตล์สปอร์ตทีโวแบบนี้นะครับผมเป็นสีดำตัดสีแดงเป็นเบาะหนังสีดำนะฮะแล้วก็ตัดมาพร้อมกับเป็นตัวด้ายสีแดงแบบนี้เลยนะครับผม เบาะไม่ช้ำเลยนะฮะอ่ะตัวกระจกนะก็เป็นตัวกระจกไฟฟ้าออโต้นะฮะทั้งหมดสี่บานเลยทีเดียวนะฮะระบบเซ็นทรัลล็อกไฟฟ้านะฮะปรับพับกระจกข้างเก็บกระจกข้างแบบอัตโนมัติไฟฟ้าเลยนะฮะแล้วก็จะเป็นตัว ปรับกระจกข้างไฟฟ้าอีกเช่นกันนะครับผมตัวริมขอบประตูตัวนี้นะฮะตรงประตูทั้งสี่บานเลยก็จะเป็นสีดำตัดสีแดงแบบนี้นะครับผม ดูหล่อๆเลยทีเดียวนะฮะ ชุดเครื่องเสียงทั้งคันนะครับคันนี้ได้เป็นตัวชุดเครื่องเสียง เจ บี แอล ยกคันเลยยกชุดเลยนะฮะอันนี้คือออกศูนย์ออกโรงงานนะฮะรวมไปถึงด้านตัวหน้าจอแบบนี้นะฮะเจ้าของเก่าก็จะใส่เป็นตัวกล้องด้านหน้ากันมาให้แบบนี้นะฮะอ่ะสามารถบันทึกอันนี้ตัวนี้คือแถมไปเลยนะครับผมตัวนี้นะฮะพวงมาลัยนะฮะ multifunction ด้านบนคาดลาย Kevlar แบบนี้เพิ่มลดเสียงได้ในตัวด้านล่างเป็นตัวถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กนะครับผมแล้วก็มีตัวปุ่ม cruise control กั้น cruise control ด้านล่างนะฮะปรับความเร็วอัตโนมัติปรับความเร็วคงที่นะฮะแล้วก็ paddle shift นะฮะ paddle shift นะฮะ ขึ้นเกียร์ลงเกียร์ได้นะครับผมตัวนี้นะฮะสามารถปรับตามท่านที่ท่านต้องการได้เลยนะฮะตัวนี้นะฮะบอกได้เลยว่าสะดวกสบายมากๆนะครับผมแล้วก็ปุ่ม Push Start มีมาให้นะฮะสลักโลโก้คำว่า ที อาร์ ดี สีแดงนะฮะด้านตัวเรือนไมล์นะฮะจะอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะย้ำว่าคันนี้ขับใช้งานไป ห้าหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมหน้าจอออกศูนย์ออกโรงงานนะครับจะเป็นหน้าจอ เจ บี แอล นะครับแล้วก็มาพร้อมกับเป็นตัวกล้องนะฮะกล้องด้านหลังนะฮะกล้องมองด้านหลังเนี่ยติดออกมาจากทางศูนย์เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ยังไม่สามารถเล่นได้นะฮะมาพร้อมกับเป็นตัว Navigator ด้วยแต่ว่าระบบจะฟ้องว่า เอส ดี card ได้ถอดเก็บออกไปนะฮะเพราะว่าทางเรานะฮะถอดเก็บเอาไว้กับเจ้าของเต็นท์นะฮะเพื่อรักษาความปลอดภัยเพื่อป้องกันการสูญหายนั่นเองนะฮะแล้วก็จะนำมาให้ลูกค้านะฮะภายในวันส่งมอบรับรถนะครับผม ด้านล่างนะก็จะเป็นตัวไฟโชว์สถานะ Airbag ว่ากำลังทำงานอยู่จะขึ้นคำว่า on แบบนี้นะครับผมอ่าแล้วก็ตัว Air นะฮะระบบ Air Digital ปรับทิศทางปรับระดับกันได้นะฮะ Traction Control นะลงที่ลาดชันนะครับแล้วก็รูเสียบชาร์จไฟ Power Outlet สอง รู สอง หัวนะฮะตัวปุ่มปรับโฟนะฮะเป็นตัว เอช สอง เอช สี่ แอล สี่ นะฮะปรับอ่าความเร็วปกตินะครับผมแล้วก็ขับสองล้อนะปรับที่ เอช สอง นะฮะความเร็วสูงนะครับขับสี่นะฮะปรับที่ เอช สี่ นะฮะความเร็วต่ำขับสี่ปรับที่ แอล สี่ นะครับผมแล้วก็จุดวางแก้วนะฮะมีมาให้สองรูนะฮะทั้งฝั่งผู้โดยสารและฝั่งคนขับนะฮะกุญแจนะฮะสองดอกนะฮะสีดำแดงแบบนี้นะฮะตัวคอนโซลตรงเกียร์นะครับผมก็จะเป็นคอนโซลแบบลาย Kevlar นะฮะมาพร้อมกับตัว เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวปุ่มปรับโหมดเปลี่ยนโหมดมีมาให้ถึงสองโหมดด้วยกันนะเป็นตัวโหมด Eco และโหมด Power นะฮะตัวการลื่นไถลนะฮะช่วยในการออกตัวนะฮะแล้วก็จะเป็นตัวปุ่ม Auto Stop นะฮะเวลาจอดรถนะฮะแล้วรถยนต์จะดับเองโดยอัตโนมัติกันเลยทีเดียวนะครับผม ครับสำหรับห้องโดยสารด้านหลังก็กว้างๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เบาะด้านหลังก็ถือว่าเกลี้ยงนะฮะแบบนี้เลยนะฮะสภาพนี้รับมาจากมือเจ้าของแบบนี้เลยนะฮะอ่ะเป็นตัวแอร์ราวสามตอนแอร์แยกส่วนอิสระแบบนี้เลยนะฮะเป็นตัวแอร์ราวสามตอนเย็นทั่วคันแน่นอนนะครับผมแล้วก็กว้างๆแบบนี้นะฮะอ่ะระหว่างห้องอ่ะเขาเรียกว่าเบาะแถวที่สองฝั่งผู้โดยสารเนี่ยกับตัวเบาะแถวด้านหน้าเนี่ยก็คือห่างกันพอสมควรแบบนี้เลยนะฮะนั่งแบบสบายกันเลยทีเดียวนะฮะอ่ะตัวซีลสติกเกอร์ตัวนี้นะครับตัวพลาสติกนะยังติดอยู่นะฮะยังไม่ได้แกะออกใดๆนะฮะสภาพใหม่ๆกิ๊กๆแบบนี้เลยนะฮะจะเป็นตัว ที อาร์ ดี นะฮะ Sportivo นะฮะ Sigma โฟร์ ขับสี่นั่นเองนะครับผม อ่าตัวฝาหลังนะฮะก็จะเปิดปิดระบบไฟฟ้านะใช้งานเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นนะครับผมตัวสติกเกอร์ตรงฝาหลังเนี่ยนะฮะอ่ะฝาหลังเดิมนะฮะติดอยู่จุดจุดเดิมนะครับไม่มีรอยขีดรอยข่วนไม่มีรอยชำรุดใดทั้งสิ้นนะฝาหลังเดิมนะฮะน็อตสีเดิมเดียวกับโรงงานนะฮะน็อตสีขาวมุกแบบนี้นะฮะตัวรอยอาร์คยังอยู่จุดจุดเดิมนะครับ ห้องโดยสารด้านหลังก็ถือว่ากว้างขวางนะฮะจุบรรจุของสัมภาระได้เยอะพอสมควรกันเลยทีเดียวนะครับผมตัวเบาะแถวที่สองแถวที่สามเลือกเก็บพับเก็บหรือว่าพับขึ้นนะครับแบบนี้นะฮะเลือกตามการใช้งานตามอเนกประสงค์ที่ท่านต้องการกันได้เลยนะฮะหลังคา black top หล่อๆแบบนี้นะสี two-tone นะครับแล้วก็จะเป็นตัวดิสเบรกสี่ล้อที่ได้กล่าวกันไปนะครับผมจะประมาณนี้เลยนะฮะคันนี้นะครับ เนี่ยฮะถือว่าคุ้มค่านะสำหรับตัวรถ พี พี วี นะฮะ พี พี วี ยอดฮิตนะเป็นตัวรถเจ้าตลาดแบบเจ้าตัว Toyota New Fortuner แบบนี้นะครับสเปคที่ได้ไปนะถือว่าตอบโจทย์และคุ้มค่าในการใช้งานเลยทีเดียวนะฮะเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะฮะตัวซีลติ๊กเกอร์นะฮะติดอยู่แบบนี้นะครับผม อ่ะตรงคอนโซลด้านบนก็เนี่ยนะฮะ เจ บี แอล สองฝั่งเลยนะฮะทั้งริมฝั่งประตูนะฮะแล้วก็ตรงฝั่งประตูแบบนี้นะฮะทั้งสองฝั่งเลยนะฮะอ่ะแล้วก็คอนโซลเนี่ยจะมาพร้อมกับเป็นตัว Airbag นะฮะถุงลมนิรภัยฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ด้านล่างนะฮะจะเป็นตัวคอนโซลหนังสีดำเดินด้ายสีแดงแบบนี้นะฮะแล้วก็ตรงนี้นะฮะจะมีเป็นตัวโครเมียมสลักโลโก้คำว่า TRD มาให้นะเปิดตัวนี้เข้าไปนะอันนี้รถยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะเดี๋ยวจัดการให้นะครับตัวนี้นะฮะตัวนี้เปิดเข้าไปเนี่ยจะมีรูลมแอร์ตัวนี้ออกมานะสามารถเก็บรักษาอุณหภูมิได้โดยเบื้องต้นนะใครซื้อใครที่ซื้อสินค้านะฮะที่ต้องเก็บรักษาอุณหภูมิสามารถแช่ในช่องช่องนี้ในจุดจุดนี้กันได้เลยนะครับแล้วก็เรื่องตัว book เอกสารหนังสือนะฮะอ่ะตัวนี้เดี๋ยว นี่นะฮะนี่นะฮะอ่ะ คู่มือการใช้รถคู่มือระบบนำทางนะฮะตัวนี้นะฮะเป็นรถเข้าศูนย์ตลอดนะฮะยังอยู่ครบเลยนะฮะจากเจ้าของเก่านะครับผมอ่ะยังไงนะฮะท่านใดที่สนใจนะฮะติดต่อกับมดเบสคามาโดยตรงได้เลยนะฮะหรือว่าโทรมาที่ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า ศูนย์ นะครับ สอง เจ็ด สาม เก้า นะฮะเบอร์นี้นะฮะใช้ add ไลน์กันได้เลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นทางแฟนเพจ Facebook หลักนะฮะอยากจะไปติดตามเพิ่มเติมกันได้ที่โมดนะฮะออโต้เบสคาร์นะฮะเข้าไปแล้วฝากกดหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับแล้วก็จะเป็นทาง Channel YouTube ที่ท่านรับดูรับชมกันอยู่นะตอนนี้นะชื่อว่าโมดเบสคาร์รถมือสองนะใครเข้ามาแล้วฝากกดหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe กันไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจต่อๆไปให้มดในการทำคลิปนะแล้วก็เดี๋ยวจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะฮะอ่ะประมาณนี้เลยนะครับผม เนี่ยฮะสภาพรอบคันสภาพเสียงห้องเครื่องประมาณนี้นะฮะขอฝากคันนี้ไว้อีกหนึ่งคันเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการพิจารณานะฮะอีกหลาย ๆ ท่านด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะสวัสดีครับ